ต่อไปนะคะคือคนต่อไป
คำถามสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกของเรานะครับ คำถาม สั้นๆมีว่า คุณมีวิธีบริหารจัดการขยะอย่างไรเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ วิธีบริหารจัดการขยะของน้องมะปรางมีสี่วิธีง่ายๆค่ะ ที่ทุกท่านและทุกคนสามารถทำตามกันได้ หนึ่ง การลด ลดขยะหรือว่าลดการซื้อสินค้า ที่ทำให้เกิดขยะ เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก สอง ใช้ซ้ำ การใช้ถุงเซเว่นซ้ำหรือว่าการใช้กล่องซ้ำ สาม รีไซเคิล รีไซเคิลคือการทิ้งขยะให้ถูกสีให้ถูกถัง เพื่อที่จะแยกขยะมานำไปรีไซเคิล แล้วก็ขยะที่สามารถนำไปบริหารอย่างอื่นได้ สี่ ส่งเสริม น้องมะปรางจะส่งเสริมให้คนรอบตัวและคนรอบข้างน้องมะปรางหันมาร่วมมือจัดการขยะไปกับน้องมะปราง และน้องมะปรางเองค่ะ จะเป็นตัวแทนที่จะเป็นตัวแทนในการส่งเสริมและสืบสานการ รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอำเภอสมเด็จ แล้วก็ทำให้เมืองสมเด็จของเราน่าอยู่เป็นเมืองที่สะอาด ขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบจากผู้เข้าประกวดหมายเลขหกของเรา ป้าอ้อย ตอนนี้ผมอุกนี่นี่นะ
<laughs> มอง
ผมไม่อุกเท่าไรนะคนที่อุกคืออยู่หน้าเวทีนะ <laughs> ตั้งหกคนนี้ตอบสุดยอดเลยนะครับเอาผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดครับเชิญครับ
หน้ากรรมการ ใช่ค่ะ มาที่หมายเลขเกียรติค่ะน้องมีนค่ะสุจิตราแสงดูจีค่ะ
เอานะครับ คำถามของผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดครับ คำถามมีอยู่ว่า ปัจจุบันประเทศไทยได้ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งมีผลบังคับใช้ ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณคิดว่ามีผลดีต่อ ชาว แอล จี บี ที คิว หรือไม่ พร้อมอธิบายเหตุผลเชิญครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ได้รับกฎหมายอย่างถูกต้องในการจดทะเบียนสมรสด้วยค่ะ และเห็นด้วยอย่างแน่นอนนะคะ ที่สมรสเท่าเทียมได้ผ่านกฎหมายนี้แล้ว และยังมีข้อดีที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมได้ผ่านก็คือ